วัสดีครับทุกคน วันนี้ ก็เป็นวันที่ 13 มีนาใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณ 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 1 ทุ่มตรง คือวันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ผมคบมาประมาณครึ่งชีวิต ครึ่งของครึ่งชีวิตครับ ตั้งแต่เกเรกินเหล้าเมายากัน แล้วก็คบกันตลอด เจอกันแทบตลอด คือเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งอะที่แบบอยู่ในตลอดชีวิตของเราเป็นเพื่อนยากเลยแหละ เวลามี อะไรเขาก็จะมาช่วยอะไรเจอกันตลอด คือวันนี้เป็นวันเกิดเขา ผมอยากเซอร์ไพรส์เขา ผมไป happy birthday อวยพรเขาใน Facebook ของน้องคนหนึ่ง น้องคนหนึ่งเขาอวยพรไป ผมก็เลยไปคอมเมนต์อวยพรเขาไปแหละ ผมถามว่าเขาอยากกินอะไร เขาอยากกินเมนูใน EP ของผม เป็นเมนู ยำสามจักรพรรดิ นี่ผมก็เพิ่งตื่น เพราะนี่ประมาณทุ่มหนึ่งผมเลิกงานประมาณ5 โมงกว่า ผมไปเผลอหลับ เดี๋ยวผมจะไปตลาดแล้วก็จะเซอร์ไพรส์เขาด้วย นี่คือคลิปถ่ายเซอร์ไพรส์เขาเลยแหละ เขาไม่รู้ จะไปทำให้เขากินที่บ้านที่นู่น เพราะว่า เขาคงไม่ถ่ายกับผมหรอกเขาเป็นคนเหมือนจะอายกล้องครับ แต่ว่าผมจะให้เขาเป็นคนถ่าย จะไปเซอร์ไพรส์เขา บอกว่าผมคิดว่ามิตรภาพเป็นเรื่องสำคัญครับสำหรับเขาเพื่อนที่ดีเราก็ควรคบแล้วก็ดูแลเขาเวลาเขามีอะไรเขา ก็ดูแลเราเขาก็แบบ ช่วยเหลือตลอด ผมก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์แล้วก็เก็บไว้ให้เขาดูว่าวันหนึ่ง วันหนึ่งอ่ะ นี่เราเป็น เพื่อนหรือว่าอะไร มีเพื่อนแบบนี้คบกันไว้ดูไว้นะเว้ยในมิตรภาพกูมึงก็ นั่นแหละครับ แล้วก็เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ กินอาหารกินง่ายๆอ่ะเขาไม่เคยกินอาหารอะไรที่แบบ เขากินแบบบ้านๆนะครับเขาเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็น เขาชอบกิน ถ้ากินอร่อยๆก็คือเขาจะรู้จักฝีมือผมเขาจะกินกับผม แล้ววันนี้แม่งเลือกถูก EP ด้วยครับ เล่นของหนักด้วย แบบเขาอยากกินไงเขาไม่เคย ผมไม่เคยทำเมนูนี้ให้เขากินนะแต่ก่อนเขาจะกินแต่ก่อนจะไปไหน ด้วยกันก็ทำนู่นทำนี่ผมจะทำให้เขากินเขาจะมีน้องมีอะไรมานั่งกินก็ วันนี้เขาอยากกินสามจักรพรรดิอ่ะโอเค จัดให้เป็นวันเกิดเขา เซอร์ไพรส์ไปครับ แต่เขาไม่รู้นะว่าผมจะถ่ายคลิปเขาไม่รู้เขาไม่รู้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปตลาดกัน ครับ ตอนนี้ของเรา ก็ได้แล้วนะครับ เป็น ตามต้นฉบับเลย ปูเป็นของสดทุกอย่างครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปทำกันแหละขับรถกลับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนทำครับ โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมของกำลังจะทำแล้ว มันไม่อยู่ มันไปซื้อปลาเผาอยู่ เดี๋ยวผมจะทำ ก็จะทำไว้เตรียมมันมาพอดีแหละ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันครับ อันนี้ก็จะเป็นปูนะครับ ผมล้างเรียบร้อยแล้วกับกุ้ง ล้างเกลือล้างแป้ง ล้างน้ำโซดาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นหอยนี่ผมล้างนานกว่านี้อีก อันนี้ก็จะเหมือนเดิมครับแบบเป๊ะๆเลยเพราะว่ามันอยากกิน EP N ที่ผมทำ EP ที่แล้วคือ EP ประมาณ EP ที่20 24 25ผมไม่แน่ใจ เอาเผ็ดๆเลยนะเผ็ดๆนะ นี่พริกนะครับ น้ำกระเทียมดอง ปลาครับน้ำปลา มะนาวมะนาว น้ำตาลครับ มันมาแล้ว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  คือวันนี้ผมไม่ได้เคี่ยวน้ำตาลนะผมก็เลยเอาอันนี้แทน ผงนัวนิดหน่อยครับ นี่ น้ำปลาร้า นี่ FC กิตติมศักดิ์ครับ ซื้อปลาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้ว
นี่ FC กิตติมศักดิ์ ได้แล้ว ใส่นี่ครับแซลมอน กรุง เปิล ปูไข่ปูไข่ หอมแขกซอย มะเขือ ฝรั่ง เทียมสับนะครับ ต้นฉบับเลย กระถินเม็ด ต้นโคน เยอะมาก หลายอีหลี กลัว FC กิตติมศักดิ์ไม่อิ่มนะครับ ผมชอบนะเวลาทำอาหารแบบมาทำแบบนี้ มันมีความรู้สึกแล้วมีความสุข ทำให้คนอื่นกินแล้วเห็นคนอื่นเขากินอร่อย เราก็อิ่มใจไปด้วย ผมค่อนข้างจะเป็นคนแบบนั้น คือเราเป็นคนชอบทำอะเนาะ มันก็เหมือนกันทุกคนแหละ ถ้าคนชอบทำกับข้าว เรียบร้อย ไปแล้วเราเอาไปเลย มาไงสิ ครับ มาไง
พี่เล็กเห็นเมื่อกี้
ไม่เห็นนานเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ปากโจกอยู่ปาก
ครับ มีความไหม
เจ็ดเบียร์ เบิกล่อง
เป็นไง
แซ่บปะ
แซ่บ ไม่ผิดหวัง
นี่ มีไหม วันเกิดบังเล็ก วันเกิดบังเล็ก
ครับ นี่ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ก็คือไม่อยากจะอยู่ดึก ก็ไปทำให้กินแหละ เฮ้ย มันกินอร่อยเลย กินเยอะ กินสมมันอยากกินเลย แล้วก็เหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้มันแหละ คือผมคิดว่าของขวัญวันเกิดมันไม่จำเป็นต้องซื้อของหรือว่าอะไรดีๆ หรือว่าเป็นเค้กอะไรก็ได้ แต่แบบเราสำหรับเพื่อนเราไปเราก็ไปทำ ผมเป็นคนชอบให้ความรู้สึกมากกว่าการที่จะไปซื้อของให้ บางครั้งมันก็ไม่ได้สำคัญ แต่ว่าผมคิดว่าการแสดงออกอ่ะ นั่นแหละ เราก็ไปทำกิน อาจจะไม่ได้ว่าอะไรมากมาย แต่มันเป็นคุณค่าของความรู้สึกทางใจมากกว่า ผมคิดว่ามิตรภาพมันต้องแสดงออกด้วยความจริงใจ ผมคิดว่าแบบนั้นก็คือแบบ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของหรือว่าซื้อเสื้อผ้าอะไรให้กันหรอก แต่ว่าเราไปแล้วเราแสดงออกด้วยความจริงใจของเรา ด้วยแบบเป็นตัวของตัวเอง มันก็เขินนะ มันก็ไม่กล้าออกกล้อง ผมก็ไม่อยากจะไปถ่าย ไม่อยากจะไปบังคับอะไรเขา แต่อยากจะทำให้นี่คือให้อยากคิดว่าอยากจะเซอร์ไพรส์แล้วทำให้ด้วยใจของตัวเองด้วยความรู้สึกเลย คือคบกันมานานมากกับมันก็คือแบบไม่อยากจะพูดลึกๆ ไม่อยากจะไปซึ้งอะไรหรอก ก็คือโอเค รู้จักนิสัยกันก็แค่นั้นพอ รู้กัน ไม่ต้องไปพูดว่าอย่างนู้นอย่างนี้หรอก คือเรารู้กัน คือโอเค ยังไงก็ Happy Birthday เพื่อนนะ ให้มีความสุข ให้สมอะไรปรารถนา ให้กิจการอะไรที่อยากจะได้งานเยอะๆ รุ่งเรืองนะ ยังไงก็ค่อยเจอกัน EP หน้าเพื่อน หายอายเมื่อไหร่แล้วค่อยมาถ่ายด้วยกันนะ อันนี้ EP 1 แค่อยากจะลองเซิร์ฟดู โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ ขอบคุณ FC ที่แบบยังติดตามกันตลอด ขอบคุณทุกคนเลยแหละครับ ที่อย่างน้อยๆที่มีน้ำใจมอบกดการติดตามให้ยังเมตตาไปแล้วนะครับ